อันนี้ก็เป็นโปรเจกต์อันหนึ่งที่ที่วัดฮะวัดวัดดอนตูมจังหวัดชัยนาทก็เป็นเป็นโปรเจกต์ที่ทำโดยที่ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงไม่ต้องใช้ยาฆ่าหญ้านะฮะแล้วก็ทางทางหลวงพ่อก็พิสูจน์มาแล้วว่าอย่างอย่างขอบนี้เนี่ยได้ร้อยห้าถังโดยที่ไม่ได้ใส่ยาอะไรเลยนะฮะแล้วก็ทุกคนไปดูได้หลวงพ่อก็ยินดีที่จะให้ไปดูใช้เฉพาะสารออร์แกนิกก็คือใช้แบคทีเรีย microorganism กับใช้ไคตินไคโตซานอย่างเดียว แล้วส่วนพลังงานที่วัดก็ใช้ solar tracking ส่วนอีกสองหลังเนี่ยเห็นที่เห็นหลังคาเหลืองๆเนี่ยคือเป็นอันหนึ่งทำไว้ให้ดูว่า on grid เนี่ยเป็นยังไง on grid ก็คือที่มีไฟที่มีไฟก็คือมีไฟฟ้าอยู่เราเอาโซล่าไปตากตากไว้ที่หลังคาแล้วก็เข้าอินเวอร์เตอร์แล้วก็เข้าไปในระบบ on grid อีกหลังหนึ่งก็เป็น off grid ก็คือไม่ไม่มีไฟฟ้าเข้าแต่สามารถที่อยู่ได้อย่างสบายมีแอร์มีพัดลมมีตู้เย็นมีอะไรหมดทุกอย่างก็ทำไว้ให้ดูว่าเอาไว้เป็นที่ศึกษานะฮะอันนี้ข้าวสวยงามมากอันนี้เราพิสูจน์ไปแล้วคือต้นต้นข้าวเนี่ยรากยาวรากยาวคือคือคือจริงแล้วการเกื้อกูลระหว่างเอ่อพวกแบคทีเรียนะฮะที่อยู่ในดินกับคือสัตว์ที่เป็นตัวเล็กไม่ว่าจะเป็นราแบคทีเรีย fungi ต่างๆมันมีการเกื้อกูลกันเราได้ test ออกมาแล้วตรงนี้นะฮะหมายความว่าเอ่อเราเอาถอนเอาข้าวออกมาแล้วก็มาตำตำแล้วก็มาส่องกล้องดูว่ามีความหวานไหมที่ที่รากปรากฏว่าที่รากเนี่ยของแบคทีเรียเนี่ยมีความหวานมีความหวานเนี่ยหมายความว่าไงก็มีน้ำตาลการที่มีน้ำตาลนี่คืออะไรก็คือการช่วยกันทางช่วยเหลือซึ่งกันและกันคือแบคทีเรียที่ที่อยู่ที่รากเนี่ยเขากินน้ำตาลเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อแดดออกข้าวสังเคราะห์แสงสร้างน้ำตาลส่วนหนึ่งเอามาให้แบคทีเรียที่อยู่ที่รากอันนี้เราเราพิสูจน์ไปแล้วนะฮะให้ให้เอาแบคทีเรียที่อยู่ที่รากเนี่ยได้ใช้หลังจากที่แบคทีเรียใช้ไปแล้วเนี่ยแบคทีเรียก็จะทำอะไรก็จะสร้างเอนไซม์จะสร้างน้ำย่อยสร้างสิ่งที่พืชสามารถนำไปใช้ได้เพราะว่าพวกปุ๋ยพวกดินอะไรต่างๆเนี่ยพืชมันไม่สามารถที่จะไปใช้ได้เลยก็คือจะต้องให้แบคทีเรียเป็นตัวตัวเปลี่ยนเปลี่ยนให้เป็นสิ่งที่เขากินได้นะฮะอันนี้ก็เราพิสูจน์มาแล้วคราวนี้อันที่สองก็คือเรื่องอาหารเนี่ยเราก็ได้ทำการทดลองก็คือทำ greenhouse ขึ้นมาอันหนึ่งนะฮะ greenhouse ขึ้นมาอันหนึ่งเพื่อที่จะเอา greenhouse ตัวนี้ไปสร้างอาหารให้กับเรานะฮะแต่ใน greenhouse เนี่ยเราจะฟอร์มเป็นอะไรโมดูลโมดูลก็คือเป็นเป็นหน่วยหน่วยอย่างหน่วยนี้เนี่ยเป็นการสร้างอาหารจากสาหร่าย พวกเรารู้รู้รู้จักผำ ผำเป็นตัวที่มีโปรตีนสูง มีคุณค่าทางทางทางอาหารสูงมาก ตอนนี้อิสราเอลเนี่ยเอาของเราไปแล้ว เอาไปเอาเอาไปทำเป็นสวนกระป๋องไปแล้ว แล้วมันเป็นพืชที่โตเร็วมาก ก็คือ สี่สิบแปด ชั่วโมงเนี่ยสามารถเพิ่มประชากรได้เท่าตัว หมายความว่าถ้าวันนี้คุณมีผำอยู่ในหลอดแก้วเนี้ยหนึ่ง หนึ่งร้อยกิโล พรุ่งนี้อีกสอง สองวันสี่สิบแปด ชั่วโมง อีกสองวันคุณจะได้ผำเนี่ย เป็นสองร้อยกิโล เพราะฉะนั้นผำสองร้อยกิโลเรามีกิโลอีกร้อยกิโลที่จะเอาออกมาและอีกอีกร้อยกิโลก็ปล่อยให้เขาแบ่งไปเรื่อยๆ อันนี้ก็คือเป็นงานทดลองเรื่องเรื่องสาหร่าย เพราะว่าในอนาคตเนี่ยเรื่องอาหารเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ เราสามารถที่จะผลิตอาหารได้เร็วนะฮะ ก็เป็นข้อที่เราได้เปรียบชาวบ้านเขาอยู่แล้ว ส่วนตัวนี้ก็เป็นแปลงปลูกผักนะฮะ เป็นแปลงปลูกผัก กรีนเฮาส์เราก็ผลิตได้หลากหลาย ตรงนี้เราก็เป็นพลังงานเราก็ใช้จากโซล่านะฮะ ไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำไม่ว่าจะเป็น ปั๊มน้ำหรือว่าเป็นแสงสว่างเป็นระบบ ระบายอากาศอะไรต่างๆ ก็เราก็ใช้จากโซล่าทั้งหมด อันนี้เราใช้ประมาณกิโลวัตต์กว่าๆส่วนด้านหลังเราก็ทำเป็นที่เลี้ยงไก่นะฮะ เพราะฉะนั้นโปรตีนเราก็มีอะไรเราก็มีหมด <laughs> เราก็รอดแล้วตอนนี้ก็คือเป็นเป็นลักษณะของเศรษฐกิจพอเพียง อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะ ทำต่อ หลังจากที่เราเลือกโมดูลนะฮะเนี่ยผมก็มีโมดูลไว้คร่าวๆ มีโมดูลปลูกเห็ด มีโมดูลปลูกผัก มีโมดูลเลี้ยงไก่ มีโมดูลทำสาหร่าย โมดูลเลี้ยงปลา โมดูล ทำให้กุ้งจากตัว ตัวเล็กให้เป็นตัวใหญ่คือขังเดี่ยว ก็มีหมด ก็หรือใครจะคิดอะไรขึ้นมาอีกก็ยินดีที่จะมาร่วมสร้างโมดูลต่างๆขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้มีส่วนร่วมแล้วก็ชอบอะไรก็ ก็ทำอันนั้นนะฮะ ก็คืออยากกินผักก็ทำแปลงผัก อยากกินเห็ดก็ทำแปลงเห็ด อยากเลี้ยงกินไข่ก็ถึงก็สามารถที่จะอยู่ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นในโมดูลนี้ เราอยู่สบายได้ไม่ได้ไม่ได้จ่ายบิลค่าไฟ เราอยู่เรามีของกินโดยที่ไม่ต้องจ่ายบิล เหมือนกัน เราก็มีทั้งสองอย่างนะ ก็คือ ผลผลิตที่สูงตามความชอบและความถนัดเรียกเอาเลย แต่หลังจากนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครจะไปทำตลาดที่ใหญ่กว่านั้น ก็เอาในสิ่งที่ความรู้ต่างๆที่ที่เรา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 ได้จาก Green House ตัวนี้ไปทำต่อนะฮะ จะเอาจะเอาสตางค์มากกว่านี้ก็สามารถทำได้ นะฮะ แต่ตรงนี้ อยู่ได้แล้วอยู่ได้แล้ว อันที่สามอันที่สามเนี่ยฮะที่สามอันนี้เป็นโครงสร้างอัจฉริยะนะฮะก็คือแข็งแรงไม่ร้อนทนทาน อันนี้เห็นไหมฮะว่าเบาสี่คนเนี่ยสามารถยกได้ยกขึ้นรถสิบหกล้อมาการสร้างก่อสร้างก็ง่ายมากก็คือเอาจับมาพิงพิงแล้วก็ขึ้นฝาข้างบน นะฮะก็จะเป็นบ้านอย่างนี้ออกมาอันนี้บ้านนี้เราสามารถสร้างได้ประมาณสิบวันเสร็จนะฮะ
ทำทำจากอะไรครับ ทำ
อ่า
จากอะไร
อันนี้เขาเรียกเอ่อเขาเรียกว่า Sandwich panel ก็คือเป็นเป็นแซนด์วิชตรงกลางเป็นโฟม ตรงด้านนอกเนี่ยเป็น epoxy resin เพราะฉะนั้นจะแข็งแรงมากความทนทานนี่ นานมากฮะสามสิบสี่สิบปีอยู่อยู่ได้ แล้วก็ไม่ร้อนเพราะว่าตรงกลางเป็นโฟม อันนี้เราก็ทำทำเป็นร้านกาแฟก็ได้ <laughs> ทำเป็นร้านกาแฟนะฮะ ทำเป็นบ้านลอยน้ำก็ได้ เพราะโฟมมันเบานะฮะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะเอาไป ทำอะไรนะฮะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเทคโนโลยีที่ อันนี้คือเรื่องสุดท้ายละนิดเดียวก็คือเทคโนโลยีที่เอามาใช้ในเรื่องของช่วยเกษตรกรก็มีอะไรครับโอโซนก็เมื่อกี้ได้ให้ดูไปแล้วว่าเอามาทำล้างผักมาล้างอะไรต่างๆ เพื่อให้ เราไม่ท้องเสียทำให้เราสารพิษออกไป อันที่สองไคตินไคโตซานอันที่สามก็ microorganism ก็คือพวกแบคทีเรียที่จะใช้เป็นปุ๋ยใช้ในการช่วยต้นไม้ให้การสร้างฮอร์โมน ก็จะมีครบหมด เรื่องไคตินไคโตซานก็อันนี้โอโซนก็จะเป็นที่ล้างผักนะฮะอันนี้ที่ที่ตลาดไทยก็จะต้องใช้โอโซนเป็นตัวล้างผัก อันนี้โอโซน อันนี้ก็คือ microorganism ก็สามารถทำให้ไปเกื้อกูลกับระบบพืชนะฮะจริงๆแล้ว กลุ่มใหญ่ๆที่ช่วยกับพืชเนี่ยมันมีอยู่สองอันนั่นเองก็คือ ชุดที่สร้างปุ๋ยกับชุดที่ช่วยช่วยในการ เขาเรียกว่าพวก crack phosphate ก็คือไปทำให้พืชทำให้พวกปุ๋ยต่างๆหรือว่าดินเนี่ยให้อยู่ในรูปที่พืชจะสามารถนำไปใช้ได้นะฮะ อันนี้อันนี้ก็คือหน้าที่ของแบคทีเรีย ในการที่จะช่วยพืช บ้านเรามีปัญหาเยอะเรื่องเรื่องราทางฝรั่งคนเมื่อกี้นี้เขาบอกว่าปัญหาเรื่องราเนี่ยก็คือจากความชื้นสูงรารามันก็จะบูมคราวนี้วิธีการลดราก็คือเอาแบคทีเรียจำนวนประชากรแบคทีเรียกับประชากรราเนี่ยให้ข่มกันอยู่ ราก็จะไม่สามารถบูมได้นะฮะ อันนี้ก็เป็น เรื่องของไคตินไคโตซานซึ่งเราทำมาทำกับ เอ็ม เทค มาตั้งสามสิบกว่าปีแล้วก็คือ อธิบายนิดหนึ่งเรื่องกลไกของไคโตซานนะฮะซึ่งบางคนอาจจะไม่เข้าใจไคโตซานจริงๆเป็นไคตินไคโตซานเป็นสารที่สกัดจากเปลือกกุ้งกุ้งปูปลาหมึกนะฮะปีปลาหมึกซึ่งมันเป็นสิ่งเดียวกับแมลงที่มาจากในกับแมลงเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความสัมพันธ์ของแมลงกับพืชเนี่ยที่มันมีมาชาติหนึ่งแล้วเนี่ย เราไม่ต้องไปรู้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเราสเปรย์ไคตินเข้าไปนิดหนึ่งเนี่ยเท่ากับไปเราเราเนี่ยไปหลอกแมลงนะฮะอันนี้ทางอิสราเอลเป็นคน test นะฮะก็คือปกติแมลงเนี่ยจะส่งสารเรียกว่าเอนไซม์ตัวหนึ่งออกมาจาก จากจากใบเขานะฮะหลังจากที่มีแมลงไปเกาะเนี่ย เขาจะเปิดเอนไซม์เขาจะพุ่งขึ้นมากเลยเพื่อพร้อมที่จะเจริญเติบโตพร้อมที่จะกินปุ๋ยแต่ว่าไคตินไคโตซานไม่ได้เป็นปุ๋ย ต้องต้องถ้าตรงนี้ถ้าผิดนี่ผิดเลยก็คือไคตินไคโตซานไม่ได้เป็นปุ๋ยแต่เป็นตัวกระตุ้นให้พืชกินปุ๋ยนะฮะอย่างกับที่วัดก็ได้ทดลองมาแล้วว่าใช้ไคตินไคโตซานสเปรย์ไปเพื่อให้พืชเนี่ย กินปุ๋ยจากดินนะฮะเพราะว่าเป็นกลไกทางธรรมชาติที่ หลังจากที่เราสเปรย์ไคตินไคโตซานไปแล้วเนี่ยพืชจะรับรู้ว่าตอนนี้มีแมลงเข้ามาเยอะ การที่พืชมีแมลงเข้ามาเยอะสิ่งที่ พืชจะสร้างกลไกต่างๆเนี่ยก็คือหนึ่งทำให้ใบหนาขึ้นนะคือสร้างลิกนิน เพราะฉะนั้นเราพอเราสเปรย์ไคโตซานเข้าไปเนี่ยใบของพืชจะหนาขึ้น อันที่สองก็คือจะรีบออกดอกออกผลเพื่อต้องการให้แมลงเนี่ยมาผสมเกสร แต่จริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์เนี่ยเราไปหลอกหลอกพืชว่ามีแมลงมาแต่ ที่จริงไม่ได้มาเราเอาไคตินไคโตซานซึ่งมันเป็นสารเดียวกันกับที่อยู่ในในแมลงไปสเปรย์เข้าไปนิดเดียวเพราะฉะนั้นใช้นิดเดียว เนี่ยฮะสิ่งที่ได้ก็เยอะแยะก็มีการวิจัยกันมาแล้วทางอิสราเอลก็เป็นผู้วิจัยแต่จริงๆวัตวัตวัตถุดิบอยู่บ้านเราอยู่บ้านเราเยอะเลยนะฮะ ก็มีแค่นี้ครับปิดท้าย บ้านที่สุพรรณนะฮะที่ทำไว้เป็น ต้นแบบถ้ามีผู้สนใจจะไปดูก็เชิญได้นะฮะ ติดต่อคุณปุ๊กนะฮะที่ ก็ไปดูได้ไปเรียนรู้ได้ไปเรียนรู้ของจริงเราต้องการที่จะให้ พวกเราอยากรู้ในสิ่งที่ ที่เราทำไปแล้วอ่ะเพื่อที่ว่ามีอะไรที่เป็นประโยชน์จะได้เอาไปสานต่อได้นะฮะ ก็เพื่อที่จะได้พัฒนาได้เร็วขึ้นไม่ต้องไม่ต้องไปไม่ต้องไปทำซ้ำอย่างที่กับที่ผมทำแล้ว ครับ เนี่ยก็จะมี ก็จะมีผู้ไปเยี่ยมบ่อยๆก็ไปดูนะฮะ อ่าก็ ขอจบแค่นี้ครับแล้วมีคำถามอะไรไหมครับ อ่าหลังหลังนี้เหรอฮะ อะไรนะครับราคา อ๋อราคาเนี่ยจริงๆแล้วราคาเอ่อของ ผมมี มีอันนี้ทิ้งไว้เดี๋ยวเดี๋ยวใครสนใจก็ไปก็ได้ฮะหลังมีตั้งแต่ราคาแสนกว่าบาทก็มีฮะแล้วก็เอ่อ คุยกันได้แล้วก็ทำกันเองเลยจะซื้อวัสดุไปทำเองก็ได้เพื่อที่ว่าเอ่อจะได้ลดต้นทุนและระบบต่างๆเป็นระบบต่างที่ที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี้ก็สามารถคุยกันได้ไปทำเองก็ได้แล้วก็เราก็ยินดีนะฮะทางเราเป็นโรงงานที่ เอ่อสร้างอุปกรณ์พวกนี้นะฮะก็ ครับ
อาจารย์ครับอยากรู้เรื่อง ขอไมค์หน่อยครับขอไมค์ จะร้องเพลง ครับอาจารย์ครับผมสมศักดิ์ชัยมาศตำบลดงขี้เหล็กอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี
ครับ
อยากจะทราบเรื่องไอ้ที่แผงโซลาร์เซลล์ลอยน้ำแล้วน้ำขึ้นเลยนั่นแหละตะกี้ที่ผมผมเห็นเห็นอาจารย์ถ่ายออกมานะครับ อยากจะได้ไปเอาไปซื้อที่ไหน แล้วแล้วอยากจะรู้ความรู้นี่อยากจะไปหาอาจารย์ได้ที่ไหนครับอาจารย์กลับไปเลยครับอยากผมอยากจะ ไม่ไม่กลับกลับไอ้กลับกลับตอนนั้นนะครับ
อะไรนะ อะไรอะไรไล่กลับแล้วเนี่ย
นี่
อะไรเดี๋ยวอีกทีนะฮะ
เพื่อนเพื่อนเครือข่ายเวลาผิดเลยหน่อยนี่เอาเลยนะ
นะครับ นะครับอีกอีกอีกทีนะฮะอีกทีนะครับผมไม่เข้าใจคำถาม
อ่า ตรงที่แผงโซลาร์เซลล์ลอยน้ำน่ะ
อ๋อบ้านลอยน้ำ
ไม่ ไม่ไม่ใช่แผงโซลาร์เซลล์ลอยน้ำที่มีมอเตอร์ดูดน้ำขึ้นมาลดสวนอ่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อตู้นั้นง่ายมากอันนั้นง่าย
อ่าตัวนั้นนะครับ อ่าตัวนั้นนะครับ
อ๋อตัวนี้ง่ายฮะ
ที่ที่มาเนี่ยอยากจะตัวนี้แหละครับตัวเดียว
โอ้โหตัวนี้ง่ายฮะแค่แค่เอาแผงแผ่นหนึ่งนะฮะเอาไปใส่เอ่อ ทุ่นลอยแล้วก็เอาปั๊ม submerse ตัวหนึ่งเอาไป
อ่า submerse
ซุกไว้ให้มันจมน้ำ
ครับผม
แล้วก็ต่อสายขึ้นมาพอแดดมาก็ ฉีดสเปรย์
ที่ที่ผมที่ผมถามเนี่ยคืออยากจะไปหาอาจารย์ที่บ้านนะแล้วผมจะไปซื้อมาเลย
อ๋อ
ความรู้สึก
เออ
อยากจะซื้อมาเลยครับ
เออจริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยก็คืออ่ะผมบอกให้ก็ได้แผงโซล่าก็ไปซื้อแผงโซล่ามาแผ่นหนึ่ง
ครับ
ก็ประมาณสักสามพันบาทแล้วก็ไปซื้อถังมาสองถัง
ครับ ครับ
เออ สาม
สี่ถังสี่ถัง
สี่ถังสี่ถังนะถังเล็กแล้วก็ซื้อปั๊มมาตัวก็ประมาณพันหนึ่ง
ครับ ครับ
แค่นั้นเองนอกนั้นก็สายยางก็แค่นั้นเราไม่ต้องหาผมเลยแค่นี้โทรศัพท์ผมบอกได้เลย
ต้องต้องมีว่าแผงโซลาร์เซลล์นี่กี่กี่แรงไหม
อ๋อซื้อ ซื้อซื้อซื้อที่จะไปใช้กับ ยี่สิบสี่ โวลต์เดี๋ยวเดี๋ยวนี้คือปั๊มเนี่ยเลือกเลือกให้ถูกกับปั๊ม
อ่าอ่า
ปั๊มตัวนี้เดี๋ยวนี้นะ submerse เนี่ยมันจะมี ยี่สิบสี่ โวลต์
ครับ
สามสิบหก โวลต์
ครับ
ถ้า สามสิบหก โวลต์ก็ใช้แผง สอง เมตร ถ้าหากว่า ยี่สิบสี่ โวลต์ก็ใช้แผงเมตรหกสิบ
ครับ
แค่นั้นเองจบละ
อ่าอยากจะได้นิดเดียวครับเบอร์โทรศัพท์ครับ
อ๋อ เออ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเบอร์โทรศัพท์อาจารย์หรือเบอร์โทรศัพท์ของอ่ามือขวาของอาจารย์ก็ได้
ครับ เอาของผมไปแล้วกันฮะเดี๋ยวมือฝางง
ครับ เท่าไหร่ครับ
ศูนย์แปดหนึ่งฮะ
ครับนี่แหละครับ
แปดศูนย์หก
แปดศูนย์หก
แปดเจ็ดเจ็ดสี่
เดี๋ยวครับแปดศูนย์หกแปด
เจ็ดเจ็ดสี่
เจ็ดเจ็ดสี่โอ้ยเท่านี้แหละครับ
ครับ